สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ คลิปนี้มารอบค่ำ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีโดยประมาณนะครับ คลิปนี้มาแจ้งข่าวพี่น้องชาวนาครับ คืนนี้ตีหนึ่งตีสองยังมีลุ้นอีกนะครับ ธกสจะโอนเงินส่วนต่างเข้า งวด หนึ่งถึงเจ็ด สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็มีการโอนมาแล้วสองวันก็คือเก้า นะครับ แล้วก็สิบนะครับ ภาคอีสานเริ่มโอนสิบเริ่มโอน สิบ ธันวาคมวันแรกก็ได้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนทั่วทุกภาคก็โอนสองวันแล้วก็คือเก้ากับสิบ อีสานโอน สิบ หนึ่งวันนะครับ วันนี้จะเป็นการโอนวันที่สามของทั่วประเทศ สิบเอ็ด ธันวาคม ไม่ใช่วันนี้ครับ หลังหกทุ่มคืนนี้ ก็เงิน น่าจะเข้าบัญชีเริ่มเข้าทยอยเข้าบัญชีตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเป็นต้นไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เงินงวด หนึ่งถึงเจ็ด คืนนี้ก็ลุ้นรอรับเงินโอนเข้าบัญชีนะครับ ใครที่มี ระบุวันเกี่ยวข้าวในการลงทะเบียนปลูกข้าวและระบุวันเกี่ยวข้าวอยู่ในช่วง งวดหนึ่งถึงงวดเจ็ดก็คือ ช่วงวันเกี่ยวก่อนวันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนะใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับ คืนนี้ ตีหนึ่งตีสองลุ้นเงินเข้าบัญชีงวดหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ อ้าวใครบ้างจะได้เงินเข้าบัญชีก็คืนนี้แหละครับ แต่ถ้าท่านยังไม่ได้เข้าบัญชี คืนวันนี้นับเป็นวันนับเป็นการโอนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับ ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองไปจนถึงสว่างไปจนถึงกลางวันพรุ่งนี้นี่ ยังไม่ได้เงินอีกก็ลุ้นวันที่สิบสองอีกครับเพราะว่าจะมีการโอนถึงสิบสามนะครับ เหลือการโอนอีกสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามธันวาคมนะครับใครที่ยังไม่ได้รับก็ คืนนี้ตีหนึ่งตีสองลุ้นครับ ใครที่ชมคลิปอยู่นี้ขอให้โชคดีนะครับขอให้เป็นผู้ได้เงินคืนนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าที่ไหนบ้างเพราะว่าตามแผนการโอนของธนาคารธกสแล้วเขาไม่ได้แจ้งทุกจังหวัดว่าอำเภอไหนสาขาไหนนะครับก็มีขึ้นเป็นบางธนาคารบางสาขาบางจังหวัดครับที่ขึ้นที่ขึ้นโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก ว่า คิวการโอนวันที่สิบเอ็ดธันวาก็คือตีหนึ่งตีสองคืนนี้นี่ มีสาขาใดบ้างนะครับก็มีไม่กี่จังหวัดที่เหลือก็ไม่ค่อยขึ้นก็ลุ้นเอาเองนะครับว่าใครบ้างจะได้รับก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะครับ ก็ มีลิงก์ให้ตรวจผลการโอนนะครับช่วง หลังตีสองตีสามไปค่อยตรวจผลการโอนคืนนี้นะครับถ้า เงินถูกโอนเข้าบัญชีสำเร็จแล้วสถานะการโอนก็จะบอกว่าสำเร็จนะครับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี สองห้าหกสี่ทับหกห้า นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านครับหลังหกทุ่มคืนวันนี้ตีหนึ่งตีสองขอให้เงินเข้าบัญชีท่านครับ สวัสดีครับ